สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและการเชื่อมต่อตัวส่งสัญญาณภาพ Transmittion AI และ MasterEye VC100 รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ MasterEye VC100 ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ Transmittion AI และ MasterEye VC100 กันก่อนค่ะ Transmittion AI เป็นตัวส่งสัญญาณภาพรุ่นใหม่ล่าสุด รองรับการทำงานร่วมกับ WEEBILL 2 และ MasterEye VC100 ซึ่ง MasterEye VC100 เป็นจอแสดงภาพไร้สาย สามารถควบคุมและตั้งค่าต่างๆของ WEEBILL 2 ได้ และยังทำหน้าที่เป็น Motion Sensor สำหรับการควบคุมการทำงานของ WEEBILL 2 ได้อีกด้วย เราทราบการทำงานของอุปกรณ์ทั้ง 2 ตัวไปแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อและการติดตั้งกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การติดตั้ง Transmittion AI กับ WEEBILL 2 ขั้นตอนที่ 1 วาง plate ไปบนจุดที่ติดตั้ง โดยวางตัวหนังสือที่สกรีนชี่หยุ่น ให้หันด้านที่ถูกต้อง ตัวหนังสือไม่กลับหัว จากนั้นใช้น็อตจำนวน 2 ตัว ขันล็อกด้วยประแจหกเหลี่ยมให้แน่นพอประมาณ 2 หลังจากติดตั้ง plate เรียบร้อยแล้ว ให้นำ Transmittion AI สไลด์เข้ากับ plate ให้สุด โดยหันด้านไฟสถานะออกด้านนอก ยังไม่ต้องเปิด Transmittion AI นะคะ 3. ใช้สาย Type C to Type C โมเดล LNUCUCA03 ที่มีแถบสีเหลือง เขียนกำกับไว้ว่า Transmitter to Stabilizer Only แบบนี้ระวังใช้สายผิดเส้นนะคะ 4. ใช้สายนี้ต่อเข้ากับ WEEBILL 2 ในช่องด้านล่างตรงนี้ค่ะ หากเสียบผิดช่องจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ และอีกฝั่งเชื่อมต่อเข้ากับ Transmittion AI หลังจากนั้นต่อสายควบคุมกล้องและ HDMI การเลือกสายจะขึ้นอยู่กับยี่ห้อที่ใช้งานของกล้องนะคะ 5. ปรับ Balance WEEBILL 2 หลังจากติดตั้ง Transmittion AI ให้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเปิดเครื่องได้เลยค่ะ มาต่อกันที่วิธีการเชื่อมต่อ MasterEye VC100 กันบ้างค่ะ 1. หลังจากติดตั้งตัว Transmittion AI กับ WEEBILL 2 แล้ว ให้กดปุ่ม Power ที่เครื่อง Transmittion AI ค้างไว้ จากนั้นเมื่อ Transmittion AI แสดงไฟสถานะสีเขียวแล้ว ให้เปิดเครื่อง MasterEye VC100 ได้เลยค่ะ กางเสาออกมา กดปุ่มเปิดเครื่องค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะติดนะคะ 2. แตะที่เครื่องหมาย Wi-Fi จากนั้นเลือกชื่อ Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อได้เลย รหัสผ่าน 1-8 นั่นเองค่ะ 3. เมื่อเชื่อมต่อแล้วให้แตะที่ไอคอน Live เพื่อให้เห็นสัญญาณภาพที่ส่งเข้ามานะคะ การควบคุม WEEBILL 2 ก็พร้อมใช้งานค่ะ หากต้องการเปลี่ยนโหมดให้แตะที่ไอคอนโหมด ใช้จอยสติ๊กในการควบคุมโหมดได้เลยค่ะ และถ้าต้องการใช้แบบ Sync Motion กดที่ปุ่ม F1 เพียง 1 ครั้งก็เข้าสู่โหมด Sync Motion หากต้องการปิดเพียงแค่กด F1 1 ครั้ง Sync Motion ก็จะหยุดการทำงานทันที เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ สามารถทำตามได้ง่าย ๆ เลย และสุดท้ายมาดูวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ MasterEye VC100 กันค่ะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ www.zhiyuntech.com จากนั้นเลือกหัวข้อดาวน์โหลด เลื่อนลงมา เลือก Zhiyun MasterEye Visual Controller VC100 แล้วเลือกเฟิร์มแวร์ จากนั้นดาวน์โหลดรอสักครู่ หากโหลดเสร็จแล้วให้ดับเบิลคลิกหรือทำการแตกไฟล์ แล้วเลือกไฟล์นามสกุล .bin นำไฟล์มาวางที่ micro SD card ได้เลยค่ะ ข้อสังเกต Format Card ต้องเป็น FAT32 เท่านั้นนะคะ หากไม่ใช่ให้เปลี่ยนเป็น FAT32 ก่อน นำ micro SD card ใส่ที่ Zhiyun MasterEye Visual Controller VC100 จากนั้นกดปุ่ม Power ค้างไว้ 7 วินาที รอจนกว่าจะขึ้นหน้าจออัปเดต หากขึ้นหน้าจออัปเดตแล้ว รอสักครู่ เครื่องจะทำการอัปเดตอัตโนมัติ หากอัปเดตเสร็จเรียบร้อย เครื่องก็จะดับไปเอง หากเครื่องดับแล้วสามารถเปิดใช้งานต่อได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็อัปเดต Zhiyun MasterEye Visual Controller VC100 เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับการติดตั้งและการเชื่อมต่อ Transmittion AI และ MasterEye VC100 รวมถึงการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของ MasterEye VC100 ในคลิปต่อไปจะเป็นการแนะนำหรือใช้งานโมเดลไหนรอติดตามกันด้วยนะคะ